ใช้แค่แบงค์10แบงค์เดียว
แบงค์เดียวครับ
ออกรถได้เลยไหมจริงไหม
ครับจริงครับ แบงค์10แลกง่ายได้จริง
สวัสดีครับวันนี้มาส่งมอบรถสวยๆให้กับพี่ต่ายสวัสดีพี่ต่ายด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ของพี่ต่ายมาจากจังหวัดอะไรพี่
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์โอ้กี่กิโลเนี่ยเดินทางมานี่พี่
ครับ 200 กว่ากิโลครับ
200กว่ากิโลไปกลับโอ้400ใช่ไหมของพี่ประกอบอาชีพอะไรครับตอนนี้
ครับ ชีพรับเหมาก่อสร้างครับ
รับเหมาก่อสร้างอุ้ยเขาบอกว่ารับเหมาก่อสร้างช่วงนี้เอกสารยุ่งยากยุ่งยากบ่
ไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ยุ่งยากเลยกี่วันผ่านครับ
ครับ 2 วันครับ
ประมาณนี้เนาะใช่ไหมอ๋อเอกสารครบแล้วก็ตรวจหน้างานมาอนุมัติแล้วของพี่ได้โปรโมชั่นอะไรพี่ตอนนี้
ครับ ครับ 10แลกแสนครับ
10 แลกแสนได้จริงๆไหมแสนหนึ่งจริงเนาะพี่เอามาช่วยดาวหรือว่าเอาเงินกลับบ้าน
ครับ จริงครับ ช่วยดาวครับ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือแบงค์10ลูกค้านะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับลูกค้าใช้แค่แบงค์10ในการออกรถนะครับพี่ใช้แค่แบงค์10แบงค์เดียว
แบงค์เดียวครับ
ออกรถได้เลยไหมจริงไหม
ครับ จริงครับ
แล้วเป็นไงรถสวยถูกใจนะพี่
สวยครับ
แล้วของพี่ต่ายตอนนี้ของพี่ได้มีเงินค้ำอะไรไหม
ไม่มีครับ
ฟรีดาวน์ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำต่างหากโอ้เอกสารไม่ยุ่งยาก2 วันอนุมัติรู้เรื่อง
ครับ
นะครับออกง่ายได้จริงที่สามเหลี่ยมออโต้
ครับ
นะครับอ่ะรถคันนี้ Nissan Navara คันนี้ผ่อนประมาณ 7-8 พันไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทแถมทุกอย่างฟรีทุกอย่างอ่ะใครสนใจแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะ 095-198-9916 มีแบงค์10แบบนี้ครับ10แลกแสนนะครับพี่วันนี้ผมเป็นตัวแทนของสามเหลี่ยมออโต้นะครับขออวยพรให้พี่ต่ายนะครับนำรถคันนี้ไปมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่เด้อค้าขายร่ำรวยเจริญในหน้าที่การงานนะครับขับขี่ปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ ผมครับ ครับ
โอเคนะครับ
แบงค์10แลกง่ายได้จริงที่สามเหลี่ยมออโต้ครับ
อย่าลืมนะครับก่อนจากลากันไป 095-198-9916 เบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มไลน์ add ไลน์ได้ครับสวัสดีครับ